ครับก็สวัสดีนะครับและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสิงห์บูรพา CHANNEL ครับ วันนี้ผมก็นำพระ จากที่ เหมาไว้นะครับ รวมๆมาก็ เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆชมนะครับ การเหมาพระนี่นะครับก็มีความเสี่ยงเยอะนะครับเนื่องจากว่า เราไม่ค่อยได้เลือกหรอกครับเพราะเราต้องเหมาหมดเลยนะครับ เราก็ต้องพยายามกะให้เป็นนะครับ อย่างนี้ให้ผมหยิบให้ดูนะครับ อย่างองค์นี้นะครับหลวงพ่อเงิน เสร็จแน่นอนครับสภาพนี้ครับ ก็ใช้ไม่ได้นะครับ องค์ต่อมานะครับ นี่ก็ไม่ได้นะครับ เสร็จครับ เป็นของปลอมนะครับเลียนแบบแต่อันนี้ก็อาจจะ เขาเรียกว่าเก๊มันพอสมควรนะครับ ส่วนองค์ต่อมานะครับ องค์นี้พอได้ครับ แต่เราก็ไม่ทราบที่นะครับเพราะว่าหลวงพ่อเงินนี้ออกเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะด้านหลังเนี่ยครับ ตอกโค้ดมาครับ พระอย่างนี้พระแท้นะครับแต่ก็ยังไม่ทราบที่ไหนนะครับ ผมก็เปิดกล่องมาพร้อมกับท่านผู้รับชมนี่แหละครับก็ยังไม่ได้ ดูอะไรเลยนะครับก็ลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ก็หลวงพ่อทวดทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไรครับ หลวงพ่อเงินองค์นี้ก็น่าจะเป็นพระใหม่นะครับแต่ก็ ยังไม่ทราบว่าออกวัดไหนนะครับ แล้วก็มี หลวงพ่อคูณนะครับนั่งยอง แท้ครับแต่ก็ไม่ได้มีราคาอะไรมากมายครับ อันนี้พระกุนะครับเสร็จคาที่ครับสังเกตผิวนะครับ เนื้อ ทองนี่ทองใหม่เลยครับ แล้วก็เป็นเนื้อ ออกเนื้อตะกั่วนะครับไม่ใช่ว่า ตะกั่วเก่าอะไรนะครับเป็นพระปลอมครับเลียนแบบ อันนี้ก็หลวงพ่อทาครับวัดพะเนียงแตกก็ เสร็จไปตามชื่อครับแตกเลยครับเสร็จ แต่ส่วนพวกเหรียญพวก ใหม่ๆนี่นะครับก็ จะแท้นะครับแต่ก็บางทีก็มีชื่อวัดบ้างบางทีไม่มีชื่อวัดบ้างเราก็ ต้องมาคอยค้นหากันต่อไปนะครับ อย่างนี้ก็หลวงพ่อไร่ขิงครับแท้ครับเพราะว่าปีใหม่ๆหน่อย นี่นะครับ อันนี้ก็เจ้าคุณโพชัยครับ แท้แต่ไม่สวยครับ นี่นะครับก็เป็นพวกเหรียญอะไรเงี้ยครับมันก็ต้องไป ค่อยว่ากันเลยนะครับก็ต้องมาคัดแต่เวลาเราซื้อเราคัดไม่ได้นะครับเพราะถ้าคัดปุ๊บ ก็ไม่ได้ราคาเหมากันหรอกครับ เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้หลวงพ่อทองสุขครับแต่ว่าออกวัดอื่นนะครับย้อนยุค หลวงพ่อทองสุขนี้ท่านก็เหรียญรุ่นแรกท่านก็ราคาไปแล้วครับเอาเรื่องครับรุ่นแรกรุ่น2นะครับ แต่ที่มีประสบการณ์มากๆเลยที่นิยมคือรุ่น2ครับ อันนี้หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับก็ ของเก๊ครับเลียนแบบ ซึ่งผมก็พยายามจะเหมามาก็พยายามคัดเลือกให้เพื่อนๆผู้รับชมที่ว่าเช่าซื้อจากผมไปก็ได้รับแต่ของดีนะครับผมก็จะคัด อย่างนี้เหรียญแท้ครับ อย่างนี้ก็แท้ครับ อันนี้เคยได้มาด้วยครับ ก็เหรียญไม่ค่อยมีราคาอะไรเท่าไหร่ครับ อย่างพวกนี้เหรียญแท้ครับ อย่างนี้ก็แท้ครับแต่ก็ราคาไม่เยอะครับหลวงพ่อโหน่ง ไม่ทันท่านครับ วัดสองพี่น้อง หลวงพ่อเกษมครับก็แท้ครับแต่รุ่นไม่ได้นิยม อย่างนี้หลวงพ่อหนึ่งนะครับวัดห้วยโลง อย่างนี้ไม่รอดครับ อันนี้เหรียญหันข้างพ่อคล้ายนะครับเป็นรุ่นใหม่ครับอย่างนี้แท้ครับ ครับเดี๋ยววันนี้ก็ ขออนุญาตเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชมสิงห์บูรพานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ